สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยพรศรีนนท์ม่วง เลขที่ ยี่สิบหก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง วันนี้จะมาท่องคำอุปสรรคปริมาณฐานและปริมาณเสริม เอกสะ สิบยกกำลังสิบแปด เพตะ สิบยกกำลังสิบห้า เทระ สิบยกกำลังสิบสอง จิกะ สิบยกกำลังเก้า เมกะ สิบยกกำลังหก กิโล สิบยกกำลังสาม เฮกโต สิบยกกำลังสอง เดคา สิบยกกำลังหนึ่ง เดซิ สิบยกกำลังลบหนึ่ง เซนติ สิบยกกำลังลบสอง มิลลิ สิบยกกำลังลบสาม ไมโคร สิบยกกำลังลบหก นาโน สิบยกกำลัง ลบเก้า ฟิโก สิบยกกำลังลบสิบสอง เฟมโต สิบยกกำลังลบสิบห้า อัตโต สิบยกกำลังลบสิบแปด ปริมาณฐานมีทั้งหมด เจ็ด ปริมาณ หนึ่ง มวลมีหน่วยเป็นกิโล สอง ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร สาม เวลามีหน่วยเป็นวินาที สี่ กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ ห้า อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน หก ปริมาณสารมีหน่วยเป็นโมล เจ็ด ความเข้มของแสงสว่างมีหน่วยเป็น แคนเดลา ปริมาณเสริมมี สอง ปริมาณ หนึ่ง หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในวงกลมเรเดียน สอง หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในทรงกลมสเตอเรเดียน